ของผมนะครับเนี่ย <laughs> รูปรอรูปรอ
กำลังต่อสายงานให้อยู่
อ่า ดูแลให้หน่อยก็แล้วกันเพราะว่าเราเป็นผู้สูงอายุแล้ว วันนี้พาตุ๊กตาลาเต้มา ที่บริษัท ของคุณหมอเส็งนะฮะ
สำนักงานใหญ่
สำนักงานใหญ่เลย หมอเส็ง Thailand นะ ไม่ใช่ลาวแลนด์ก็แล้วกันแล้วนะอืม อ่านี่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 พา คุณ พาคุณพิมพิมุกนะฮะนี่ เธอยิ้มสวยนะเนี่ย ข้างหลังเนี่ยตุ๊กตาลาเต้นักร้อง
ตุ๊กตาลาเต้
อืม นี่ตุ๊กตาลาเต้ ต่อไปก็จะไปออกงานก็ ทางหมอเสงนี่แหละทีมเพชรยอดแหลมนครปฐม แล้วไม่เชิญงอนด้วยนะต้องเชิญ
จะมาให้ข้อมูลที่จำเป็นให้คุณมีแผนการสร้างและขยายระดับความมั่งคั่งอย่างได้ผลจริง คิโยสกิเป็นนักเขียนหนังสือขายดีของนิวยอร์กไทม์มีผลงานเช่นพ่อรวยสอนลูก
นะครับหลายคนมองธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจเล็กๆกระจอกกระจอกแต่ว่าคนที่เขา ประสบความสำเร็จนะเขาไม่ได้มองธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจเล็กๆนะเขามองทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับว่าจะเป็นบ้านเป็นรถอนาคตของศูนย์สาขาสมุทรปราการผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะครับสำนักงานใหญ่นะครับผู้อำนวยการศูนย์สาขานครราชสีมาศูนย์สาขาอุดรนะครับสปปลาวและก็ผมเองทั้งสามท่านนะครับยินดีรับใช้สมาชิกทุกท่านนะครับกับฝ่ายพัฒนาและฝึกอบรมนะครับคุณมนประสิทธิ์สู่สมแก้วนะครับทุกองค์ประกอบนะครับที่เราเองนะครับรวมทั้งทีมงานเราก็จะฝากอนาคตทุกสิ่งทุกอย่างไว้ที่หมอเส็ง Thailand นะครับเพราะฉะนั้นท่านครับแล้วคำว่า passive income เนี่ยต้องทำอย่างไรนะครับเงินจะไหลมานะครับคุณทีสมบูรณ์วันนี้บอกว่าธุรกิจเครือข่ายทำทำไม่ยากครับถ้าหากว่าเราทำเป็นนะเพราะฉะนั้นวันนี้ท่านครับท่านเห็นร้านค้าสองร้านเนี่ย เหมือนกันไหมครับ เหมือนกันไหมครับ เป็นร้านอะไรครับ ร้านขายของชำร้านโชห่วยถูกต้องไหมครับระบบห้าสี่ห้าคืออะไรนะครับห้าเริ่มต้นครับนะฮะเริ่มต้นอะไรครับเริ่มต้นจากการใช้สินค้าของเราเข้าใจเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าใครจะทำระบบนะครับคุณเข้ามาในโมเดลแล้วคุณไม่ใช้สินค้าแสดงว่าคุณไม่เข้าใจคำว่าระบบนะครับเพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นจากการใช้ระบบการเรียนรู้ครับศึกษาการสื่อต่างๆชุดคู่มือการเริ่มต้นการตอบข้อโต้แย้งตอบข้อสงสัยนะครับแล้วก็พาตัวเองเข้า center เข้างานต่างๆกับการที่จะมาซื้อบัตรหน้างานนะแล้วกับการที่จะมาซื้อวันสุดท้ายที่จะเริ่มงานจริงๆแล้วไม่ใช่
เสร็จนะคะ อยากจะทำตรงนี้ค่ะ จะได้ อยากจะสำเร็จ
นะครับ
อืม
ผมขออนุญาต
จะเป็นสุข
พูดตรงนี้สักนิดหนึ่งครับโอกาสดีๆนี้ไปบอกต่อนะครับญาติพี่น้องคนที่ท่านรักคนที่ท่านรู้จักของทั้งองค์กรของท่านบอกว่าความสุขเกิดจากความยากลำบากถ้าท่านไม่ยอมลำบากในตอนนี้ครับชีวิตในภายหน้าไม่มีทางสบาย นะครับคุณหมอเองก็ลำบากมาก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะมาถึงวันนี้ก่อนที่ท่านจะสบายวันนั้นเนี่ยตัวอย่างความสำเร็จมีให้เห็นนะครับไม่มีความสุขใจครับตกมาจากฟากฟ้านะครับเราไม่รู้นะครับว่าเราจะบินได้สูงขนาดไหนถ้าหากว่าเรา นะขึ้นไม่ถึงก็ช่างนะครับยังไงคุณก็ถือว่าได้ขึ้นเขาเพราะไม่มียอดเขาใดครับมาอยู่ใต้ฝ่าเท้าของคนที่ไม่ได้ปีนครับ ในเมื่อเขาทำได้เราก็ เขาทำได้เรา ทำได้ครับนะครับเพราะฉะนั้นหมอเสร็งนะหากว่าท่านเข้าใจจริงๆแล้วท่านจะบอกเลยว่าจิ๊บจิ๊บ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับจิ๊บจิ๊บครับนะครับเพราะฉะนั้นแค่ เดินตามคนที่เขาประสบความสำเร็จเท่านั้นเองครับคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยเขาปูทางไว้ให้เราแล้วนะครับเสื้อขาวที่นั่งอยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาปูทางไว้ให้เราแล้วเพียงแค่เราเดินตามทางที่เขาปูไว้แค่นั้นเองครับ ไม่จะไปยากเย็นอะไร เพราะฉะนั้นท่านครับยามใดที่มีทุกข์มีปัญหามีอุปสรรคอย่ายอมแพ้ไปหา พระครับ อ้าวถ้าพระยังเอาไม่อยู่ใช้ยาช่วยครับ นะพระกับยาเอาไม่อยู่ไปปรึกษายาสิครับอ่าบริษัทเรามี สามอย่างนี้รวมกันพระยายาสำเร็จอย่างแน่นอนครับ เพราะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จ อยู่ที่นั่นก่อนที่ผมจะจบสุดท้ายนะกินเวลามาเยอะนะครับอ่ะขออนุญาตนะ นำเรียนตรงนี้ทุกท่านครับถ้าหากว่าท่านใดมีโอกาสได้มาใช้ห้องประชุมสำนักงานใหญ่นะครับ ผมอยากจะ
ละมือ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีกับอาจารย์กุณนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับปากว่าจะมาร่วมงานกับบริษัทเราโดยเป็นพิธีกรและก็เป็น วิทยากรแล้วก็ เริ่มจะใช้ความคิดประสบการณ์ของท่านเนี่ยมาปรับปรุงนะในบริษัทเราเนี่ยให้ ก้าวหน้าและเจริญขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมขอขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับนะฮะ ขอให้ทุกคนนะฮะ ร่วมมือกับอาจารย์กุณนเวลามีเปิดฝึกอบรมต่างๆนะครับขอให้เข้ามา เพราะคนขายตรงเนี่ยมันต้องมีคนคอยแนะนำนะฮะหรือพูดง่ายๆคืออาจารย์กุณนคือเป็นผู้นำทาง เพราะฉะนั้นคนที่มีอาชีพขายตรงเนี่ยต้องมีอย่างนี้นะครับ ท่านอย่านึกว่าท่านเก่งนะครับ คนขายตรงเนี่ยมันไม่มีวันจบวิชาความรู้ไม่มีความจบ นะครับโดยเฉพาะที่อาจารย์พูดไว้คือความอดทน นะครับพวกท่านต้องรู้จักความอดทน นะครับไม่มีอะไรที่ประสบความสำเร็จโดยง่าย ผมเองในชีวิตผ่านธุรกิจมาเนี่ยต้องต้องบอกตรงตัวตั้งอายุผมสิบแปดปี ผ่านมาเยอะ ล้มเหลวมาเยอะสู้มาเยอะ อดทนมาเยอะ คนหมิ่นประมาทในชีวิตก็เยอะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยแพ้ในชีวิตคือผมสู้สู้เสมอ นะครับสู้เสมอ แล้วก็จะยึดถือ ความซื่อสัตย์สุจริต กับคนทั่วๆไปเป็นหลัก โดยเฉพาะเราเกิดเป็นคน ต้องให้คุณกับคนทั่วไป นะครับอย่าทำตัวเป็นคนที่ให้โทษ นะครับคนที่ให้โทษเนี่ยมีเยอะ นะแต่เราถ้าทำตัวให้คุณกับคนทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับ ความศรัทธาความเชื่อถือจะค่อยๆเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพวกเราจะหากินขอให้หากินแบบตรงไปตรงมานะท่านบางคนคิดเนี่ยผมพูดเสมอว่าที่คิดอยากรวยเร็วเนี่ยไม่มีนะครับท่านต้องจำไว้ ไม่มีว่าทำอะไรแล้วรวยไม่มี ทุกคนต้องมี ระยะมีเวลาของมัน โดยเฉพาะท่านที่เข้ามาขายตรงแล้วเนี่ย ท่านเข้ามาอาชีพนี้แล้วนะ ท่านจะไปทำอาชีพอื่นยากมาก ทำไมยากเพราะขายตรงเนี่ยเป็นเป็นอาชีพที่เดิม ต้องมาปรับปรุงร้าน ร้านยาต้องมาคอยจัดยาไว้ขาย นะครับต้องมานั่งในเคาน์เตอร์รอคนใครจะมาซื้อ นะต้องนั่งรออย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอาชีพเดี๋ยวนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยมีอาชีพที่เรียกว่าเหมาะสำหรับคนปัจจุบันเยอะ เพราะฉะนั้นพอการค้าธุรกิจในโลกเปลี่ยน สมัยผมไม่มีขายตรงครับพวกผมเนี่ยไม่มี แล้วทำไมต้องลงทุนเองต้องไปซื้อต้องลงทุนเองจะลงทุนสามหมื่นห้าหมื่นไปกู้เขาไปยืมเขา แต่ท่านอย่างเงี้ยมาเงี้ยไม่ต้องลงทุนเลย เพียงแต่มาสมัครมาอบรม แล้วไปหาคนนะฮะ ไปหาคนนะไปแนะนำสินค้า นะครับแต่ปัจจุบันท่านสบายกันเยอะนี่เวลาผมอยู่ก็เอามานะเอ่อเดี๋ยวเอาคนมาแล้วผมคอยปิดการขายให้ดีไหม ที่ท่านชวนแล้วเข้ามาจะเพราะอะไรชื่อหมอเส็งหมอเส็งเองใครได้ เขาเชื่อถือเขาจะมาครับ นะครับเพราะฉะนั้นตัวท่านเองต้องสร้างความเชื่อถือ ผมบอกเสมอว่าอย่าไปหลอกอย่าไปอย่าไปหลอกขายเขา นะขายอะไรขายตรงไปตรงมา อะไรที่ท่านไม่เข้าใจเรื่องมีคนเป็นป่วยอยู่ที่บ้านมาไม่เข้าใจว่าจะใช้ยาอะไร ท่านถามอาการเข้ามาแล้วมาถามผมผมจะแนะนำให้ แล้วในเวลาท่านไปขายจะถูกโลก ต้องอย่าลืมนะครับผมนี่ด่านสุดท้ายเลย ด่านสุดท้ายเลยไม่ใช่ผมรวยนะไม่มีผมก็กล้ารับรองแล้วผมจะรวยได้เพราะพวกเราไม่ใช่เพราะหมอเส็งหมอเส็งคนหนึ่งเนี่ยมันก็มีแค่สองมือสองเท้ามันจะวิเศษกว่าคนอื่นเหรอไม่วิเศษกว่าครับ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องต้องเรียกว่ายุคนี้ต้องขยันมากขึ้น อดทนมากขึ้นนะครับนะฮะ สมัยก่อนนี่นะ ตอนเปิดบริษัทใหม่ๆนะเนี่ยพวกเรานั่งอยู่เนี่ยขยันกันเก่า เดี๋ยวนี้ฐานะดีขึ้นออกไปเยอะ ก่อนนี้ พูดยังไงยาขวดนึงที่ไหนยังเอาไปขายเลย นะฮะยังเอาไปขายเลยแล้วออกทุกวัน ออกแบบตัวกลับไปกันหล่อเฟี้ยวกลับมากับตัวแบบมอมแมม คนเจอแล้วเนี่ย บางคนบอกข้าวตะบ้านมากินข้าวที่บ้าน เพราะเราเสียเงินไปต้องได้ผล โฆษณาทีเดียวไม่ใช่ว่าเสียเงิน แสนสองแสนหมื่นสองหมื่นนะหรือล้านสองล้านไม่ใช่นะครับเดือนหนึ่งสิบเป็นสิบสิบล้านบอกง่ายๆนะครับแล้วปัจจุบันเราว่ายอดตกจริงๆถ้าเทียบกับก่อนนะ ที่ยังไม่โฆษณายอดทุกท่านไม่ตกลงดีกว่าเดิม ผลที่ดีกว่าเดิมคือผมโฆษณาทิ้งไว้มันส่งผลถึงปัจจุบันนี้ แต่มันไม่เหมือนกับตอนโฆษณาทีๆตอนนั้นพุ่งไปแบบว่าทุกคนเหลือล้นเก็บไม่เทไม่ทันขายยังไงก็ได้ ถามว่าเหตุการณ์นี้จะกลับมาไหม กลับมาครับรอหน่อย นะครับรอหน่อยนะครับผมต้องดูจังหวะควรทำให้ นะครับขอให้พวกเราทุกคนที่เป็นผู้นำนะก็ นะครับ ก็ขอบคุณครับนะขอให้ท่านนะครับนะ ขอขอให้ท่านมั่นใจนะครับ ขอให้ท่านมั่นใจนะทุกอย่างจะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะครับครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ
ครับช่วงนี้ ต้องรบกวนคุณหมอนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับสามคู่ผู้บริหารคุณวุฒิฉัตรเพชรนะครับเป็นการแสดงความยินดีที่ได้ตำแหน่งนักขายดีเด่นนะครับของสมาคมไทย
ครับ ครับก็ขอเชิญเลยนะครับนักขายดีเด่นของ
ครับ
หมอเจ๋งนะครับ
ขอเรียนเชิญท่านฉัตรเพชรมาโนชผิวขำนะครับคุณมุกดาผิวขำนะครับท่านอาจารย์วรเดชวราเดชเจริญนะครับพร้อมภรรยานะครับและท่านอาจารย์สุประเดชพัฒนการกุลพร้อมคุณแหม่มพันธิลาด้วยครับเชิญบนเวทีครับขอเสียงปรบมือดังที่สุดให้กับสามคู่ผู้บริหาร
ผมผู้ผู้ยิ่งใหญ่ ทำงานจากไทยก้าวไกลไพศา
คุณหมอมอบให้อาจารย์มาโนชก่อนเลยนะครับ
ล รู้จริงรู้มานานมึงเป็นลูกหลานต้องไปใจ
ครับ มอบให้อาจารย์วรเดชครับผม พร้อมภรรยาและอีกหนึ่งช่อครับมอบให้ อ่าเดี๋ยวสักครู่อีกหนึ่งช่อมอบให้ท่านฉัตรเพชรสุภเดช
ไทย
พัทรการกุลและคุณแหม่มพันธิลาท้วมโสภาครับ
อย่า
ช่วงนี้ขอถ่ายภาพหมู่ด้วยนะครับถ่ายภาพหมู่นิดนึงอ่าอยู่กลางครับผมเชิญครับ
กูสู้กูรู้อย่างเดียว เรื่องอื่นไม่รู้ไม่เชี่ยว รู้เรื่องเดียว
โอเคครับช่วงนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านฉัตรเพชรธนนท์วุฒิเดชาสิงห์ในฐานะ upline สูงสุดนะครับมอบช่อดอกไม้ให้กับ downline ด้วยนะครับ อ่า ครับฉัตรเพชรธนนท์นะครับพร้อมทั้งฉัตรเพชรดาวชยาวุฒิเดชาสิงห์ครับ
สมุนไพรต้องไว้ใจกู กูสู้กูรู้อย่างเดียว เรื่องอื่นไม่รู้ไม่เชี่ยว
ท่านฉัตรเพชรธนนท์นะครับมอบช่อดอก
ชื่อเสื้อฉันเพชรทุกคนนี่นะครับรายได้ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าปีนี้ทางสมาคมเนี่ยนะครับขายตรงเนี่ยปกติเราจะเข้าไปเป็นสมาชิกไม่ได้นะครับ ถ้าไม่ดีจริงไม่ได้เพราะเราขายระบบของ